อ่ะมาเดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมขออนุญาต แจ้งข่าวหรือประกาศอีกรอบนึงนะครับเกี่ยวกับ5นิ้วอ่ะผมให้ดูอีกรอบนะครับ ครั้งแรกนะครับคุณนพพลโอเคครับขอบคุณมาก หลายท่านอาจจะทราบกันดีแล้วนะครับผมจะมีประกาศไว้หน้าเพจปู่ฤาษี5นิ้ว หน้าตัก5นิ้วนะครับเป็นแบบเดียวที่ทางบูชศิลป์มีแล้วก็รับทำตอนนี้นะครับผม ประธานพรมือขวานะครับมือข้างนี้มือขวานะครับกล้องผมใช้กล้องหน้าไลท์เนาะมันก็อาจจะสลับได้นิดหน่อยเดี๋ยวผมต้องบอกนี้ไว้ด้วย มือขวาประธานพรมือซ้ายจับไม้เท้านะครับเป็นไม้เท้าเถาวัลย์นะครับองค์นี้เป็นรุ่นสีทองครับผม เราจะเปิดให้จองทั้งหมด3รุ่นนะครับจะมีสีทองสีปกติก็สีแบบข้างหลังเนี่ยครับผมสีปกติหรือสีดั้งเดิม แล้วก็อีกหนึ่งสีก็จะเป็นสีว่านสีดิบนะครับผมอันนี้ผมมีตัวอย่างแค่สีเดียวเนาะ รายละเอียดก็จะมีสามารถสั่งจองตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงวันที่31ตุลาคมเริ่มจัดส่งล็อตชุดแรกครับและทำพิธีเชิญครู ในวันที่6พฤศจิกายน โอเคนะครับผมเริ่มที่หน้าตัก12นิ้วก่อนเลยนะครับ ปู่ฤาษีตาไฟทำน้ำมนต์นะครับผมถือไม้เท้า มือถือเทียนนี่คือข้างขวานะครับ มือนี้คือข้างซ้ายหน้าตัก12นิ้วครับ เทียนถอดได้นะครับผมหลายท่านน่าจะทราบกันดีละไฟหน้าตัก9นิ้วปางมารวิชัยครับผม มือขวานะครับเดี๋ยวผมจะต้องคอยย้ำอีกทีว่าข้างไหนมือขวาข้างไหนมือซ้ายนะครับเพราะผมใช้กล้องหน้าในการถ่าย เพราะฉะนั้นผมจะนั่งบอกอีกทีนะครับผมมือขวา วางบนเข่านะครับมือซ้าย ทำแบบสมาธินะครับผมเป็นปางมารวิชัยนะครับหน้าตัก9นิ้วปู่ฤาษีตาไฟครับ โอเคผมไปองค์ต่อไปเลยนะครับใครอยากดูองค์ไหนซ้ำพิมพ์บอกผมเลยนะ ปู่ฤาษีตาไฟ9นิ้ว ปางทำน้ำมนต์เหมือนกันครับผมมือขวาถือเทียนนะครับ มือซ้ายจะเป็นถือ พวงมาลัยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านที่เข้ามาใหม่โอเคผมไปองค์ต่อไปที่ปู่ฤาษีนารอดนะครับเริ่มจากปู่ฤาษีนารอดสักยันต์ครับมือขวานะครับข้างนี้มือซ้ายลอง เข็มสักด้านล่างเข็มสักสามารถถอดได้ครับแล้วก็หล่นไม่ได้ด้วยจะสามารถทางลูกค้าสามารถใช้เข็มสักจริงๆเอามาใส่ได้นะครับผมอันนี้เป็นปู่สักยันต์นะครับ หน้าตัก9นิ้ว ส่วนใหญ่ช่างที่เป็นสักช่างสักลายมือครับนิยมมากเลยนะครับผม ลายมือให้ลูกค้านะครับเห็นหลายท่านเลยครับแล้วแบบ น่ารักมากเลยครับลูกค้าท่านนี้ของกลุ่มเนี้ยครับเขาบอกต่อบอกต่อกันมาแบบแนะนำกันมาแบบผมปางสักยันต์ที่ส่งไปในโซนภาคใต้ครับผมมีทั้งหาดใหญ่สงขลาอะไรนะ เขาบอกต่อกันเยอะมากผมไปต่อนะ ประธานพรครับ มือขวายกประธานพรมือซ้ายรองอย่างนี้นะครับ หงายมือขึ้นวางบนเข่าอันนี้เขาระบุแบบมาให้ผมเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาเมตตานะครับผม หน้าตัก9นิ้วนะครับผม อ่ะ โอเคชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณนะครับ ประธานพรถือไม้เท้าครับผมหน้าตัก9นิ้วเหมือนกันมือขวาประธานพรนะครับมือซ้ายถือไม้เท้า ไม้เท้าวางด้านหน้านี้ตรงนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสามารถสั่งปั้นกันได้ครับงานเราเป็นงานสั่งปั้นนะผมต้องบอกก่อนนะที่มีทั้งหมดนี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับเป็นออเดอร์ที่ผมปั้นมานะครับโอเค ปู่นารอดเหมือนกันครับหน้าเมตตามือขวาวางบนเข่านะครับมือซ้ายถือไม้เท้านะครับ หลังค่อมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อที่ อันนี้ปู่ผู้ชงนะครับผม อันนี้ตามแบบเลยนะครับหน้าตัก9นิ้วนะครับผม แบบนี้เปิดเนตรยังครับ ผมต้องแจ้งก่อนใช่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับคุณไอติม หลายท่านถามเข้ามานะครับเบิกเนตรหรือยังหรือว่าปลุกเสกหรือยังผมต้องบอกเลยว่าไม่ได้ทำทั้งสองอย่างเลยนะครับแต่ ทางเราทำการเชิญครูครับผม เชิญครูและตัวผมเป็นที่เป็นช่างอะครับผ่านพิธีมาแล้วโอเคครับผมไปองค์ต่อไปเลยนะ องค์ต่อไปนี้คนถามเข้ามากันเยอะมากก่อนหน้านี้ครับและผมไม่มีแบบให้ดูแต่ตอนนี้ผมมีแบบแล้วมีตัวอย่างแล้ว ปู่ฤาษีนารายณ์หน้าตัก9นิ้วครับผม มือถือตีคทาจากสังคมนะครับจากนี้สามารถถอดได้4ก้อนหน้าตัก9นิ้วนะครับปู่ฤาษีนารายณ์รับปั้นนะครับงานเราเป็นงานแบบรับปั้นนะต้องสั่งปั้นนะครับผม โทษนะครับแมวเดินชนกล้องไอ้เมียวองค์นี้ผมยังไม่ได้โชว์อีกรอบครับปู่นารอดดูดวงนะครับ มือขวาถือดินสอมือซ้ายถือกระดานนะครับปู่เพชรฉลูกันทำน้ำมนต์หน้าตัก12นิ้วนะครับ มือขวาถือเทียนนะครับเทียนอาจจะงอหน่อยต้องขออภัยนะแต่มันถอดได้นะเทียนมันถอดได้นะ ถอดใส่ได้ อันนี้เทียนหักนะ ปู่เพชรฉลูกันนะครับทำน้ำมนต์นะครับ มือซ้ายถือสายสิญจน์หรือถืออะไรก็แล้วแต่จะมาไว้ก็ได้นะครับผมหงายมือขึ้นอย่างนี้ สามารถสั่งปั้นเข้ามาได้นะครับผม ปางทำน้ำมนต์เนี่ยค่อนข้างนิยมในเพจเรามากเลยนะครับผม ไม่ใช่ค่อนข้างนี่ผมต้องบอกว่านิยมที่สุดในเพจเลยครับเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเพจเลยนะปางทำน้ำมนต์เพราะว่าหลายท่านเชื่อเรื่อง เชื่อว่าบูชาทั้งเพิ่มสิริมงคลเอาไปหยดน้ำมนต์นะครับในขันน้ำมนต์จริงๆก็มีหรือบางท่านก็ไม่ได้ไปหยดจริงๆนะแค่เป็นท่าเฉยๆเพื่อเพิ่มสิริมงคล แล้วก็เชื่อว่าจะช่วยเรื่องโชคลาภนะครับผมเพราะบางท่านก็พูดเรียนกันตามตรงก็ ไปหยดเทียนในขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับผมเพื่อให้เทียนหยดลงมาในขันน้ำมนต์อ่ะเป็นตัวเลข แล้วก็เอาไปตีหวยอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ก็ปั้นตามแบบที่ให้มาได้แต่ผมไม่รับงานเหมือนนะ ก็งานจะออกมาเป็นลักษณะของบูชศิลป์นะ วันผมจะมีพระพิฆเนศมาอวดนิดนึง เป็นงานแกะหินนะ ขนาดจิ๋วครับเล็กๆแล้วก็อีกสีหนึ่งฮะอันนี้เป็นสีใส เป็นหินแกะนะครับผม อันนี้จะใหญ่กว่านิดนึงฮะ หินสีฟ้า สวยครับสวยสวย อันนี้เป็นหินสีนมนม องค์นี้สวยมากเลยครับผมชอบมากเลย ท่านใดสนใจบอกผมได้นะ มีใครยังไม่ได้สั่งจอง5นิ้วบ้างไหมครับผมตอนนี้5นิ้วเราเปิดให้จองอยู่นะ5นิ้วตาไฟไม่มีหรอครับตอนนี้ไม่มีครับผมทำเป็นรุ่นนะ ผมทำเป็นรุ่นๆไปเนาะ5นิ้วเพราะโดยปกติผมแจ้งให้ทราบก่อน5นิ้วปกติเราไม่ได้รับปั้นไงครับเราจะจัดสร้างเป็นรุ่นๆไปรุ่นก่อนหน้านี้ผมจัดสร้างเป็นปู่เจ้าสมิงพราย แต่ตอนนี้ครบไปแล้วยังเหลือจริงๆจำนวน30องค์แรกอะครบไปแล้วแล้วก็มีเหลืออยู่ประมาณ7องค์ตอนเนี้ยถ้าใครสนใจก็บอกแล้วก็ ส่วนตอนเนี้ยรุ่นปัจจุบันที่เปิดปัจจุบันเนี้ยเปิดเป็นปู่นารอดนะครับปู่นารอดประธานพรมี3รุ่นให้เลือกนะครับ อยากจองครับแต่ช่วงนี้เงินช็อตมากครับถึงต้องโอ้โห คุณออฟพอดีสู้ๆครับคุณออฟสู้ๆครับผม ไว้มีกำลังก็ไม่สายครับผม ไม่สายครับสามารถสั่งปันได้ครับผม เข้าใจเลยครับสถานการณ์ช่วงนี้ขอให้ ดีขึ้นดีขึ้นเร็วๆนะครับผม อย่างน้อยๆคิดในแง่ดีครับอย่างน้อยๆเรายังไม่เป็นโรคโควิดเนาะเรายังมีกำลังครับสู้ๆนะครับผมเดี๋ยวก็ผ่านไปครับ ลูกหลานปู่ปู่ไม่ทิ้งเราครับเราไม่ทิ้งปู่ปู่ก็ไม่ทิ้งเราครับสาธุครับ โอเคให้กำลังใจคุณออฟด้วยนะครับผมแต่ละท่านทุกๆท่าน ช่วงนี้แย่ครับช่วงนี้แย่ช่วงนี้แย่มีเรื่องของเหรียญเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกทีแต่ผมยังทำไม่เสร็จนะ ผมจะทำเป็นเหรียญนะครับรู้จักมีใครรู้จักนี่มั้งไหมครับผมเหรียญ จตุคามรามเทพมีใครรู้จักมั้งไหมครับ พิมพ์บอกกันหน่อยครับถ้ารู้จักนะทราบครับ โอเค ปู่จตุคามอะครับผมก็คือผมไม่ได้จะทำจตุคามนะผมบอกก่อน แต่ว่าผมจะทำ เหรียญแบบประมาณนั้นนะครับทำเป็นเหรียญของบูชศิลป์นะ ทำเป็นเหมือนของสะสมนะครับเราจะแจกให้เกือบทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจกรรมในเร็วๆนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับ เพราะเราจะอยากให้ทุกท่านที่ติดตามเพจเราอะครับได้มีของสะสมจากเพจเราเป็นแทนคำขอบคุณในการ กดติดตามหรือกดถูกใจเพจเรานะครับตอนนี้ยอดถูกใจเพจเราก็ไป 4,000 แล้ว ดีใจกับผมนะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ตามกดไลค์กดแชร์และติดตามเพจเรามาตลอดแล้วก็สั่งปั้นด้วยนะครับจะสั่งปั้นหรือไม่สั่งปั้นไม่เป็นไรครับติดตามเราก็พอครับผมครับผมเราจะมีกิจกรรมแจกปกติเราจะแจกทุกๆเดือน ผมจะมีกิจกรรมแจกทุกๆเดือนนะผมซึ่งเดือนนี้ยังไม่ได้มีกิจกรรมแจกมาผมรอกิจกรรมอยู่ครับยินดีเลยครับรอติดตามนะครับผมเป็นแจกอะไรแล้วก็กิจกรรมยังไงรอติดตามนะครับผมตั้งใจไว้ว่าผมจะทำกิจกรรมแจก ก็คือผมอยากให้ทุกท่านที่ตามเพจเราไม่ว่าจะเป็น ท่านที่สั่งกับเราหรือไม่ได้สั่งกับเราไม่ว่าจะติดปัญหาด้านไหนนะอยากให้มีงานของบูชาศิลป์ไว้บูชาอย่างน้อยๆสักองค์หนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของผมนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้มีไว้เนาะแบบอย่างน้อยๆเลยครับแบบ มีไว้ที่บ้านเราเป็นรูปปู่ครับแล้วก็มีงานของบูชาศิลป์ติดไว้เนาะดีไหมครับเรื่องเหรียญที่ผมบอกครับที่จะทำเป็นของบูชาศิลป์เหมือนจตุคามอะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะแจก แฟนตัวยงแล้วกันใครเป็นแฟนตัวยงเดี๋ยวผมจะแจกให้หมดเลยครับแล้วก็ผมขอบอกอีกทีเรื่อง ขอย้ำอีกทีนะครับทุกท่านเลย โควิดครับ ให้ทุกท่านระวังดูแลรักษาตัวเองให้ดี มีใครฉีดวัคซีนครบแล้วบ้าง2เข็ม จะออกไปไหนก็ลำบากมากแล้วผมยังอยากออกไปส่งงานให้ลูกค้านี่มีตอนเริ่มคลิปเริ่มไลฟ์ครับผมอยากจะไปส่งงานให้ที่ สิงห์บุรีพระอาจารย์เนี่ยองค์เนี้ยองค์เนี้ยครับองค์กลางเนี่ย ตอนนี้ผมก็ต้องระแวงนิดนึงฮะแต่ส่วนตัวอยากไปเบื่อมากเลยอยู่แต่บ้าน อยากวันๆนี้ออกไปไกลสุดประมาณตัวเมืองฮะไปซื้อกาแฟ โอเคมีใครมา วันนี้วันแรกบ้าง รายงานตัวได้เลย <laughs> วันนี้ถือว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยนะถือขอบคุณมากเลยครับทุกท่านขอบคุณมากเลย ใครอยากชมคลิปแบบไหนไลฟ์แบบไหนหรืออยากให้เพจเราทำแบบไหนบอกได้เลยนะครับผม จะพยายามทำให้ครอบคลุมมีขอคลิปเกี่ยวกับการปั้นคลิปการปั้นขึ้นมาแบบคลิประหว่างปั้นตั้งแต่แรกจนจบใช่ไหมครับผมทำคลิปไว้แล้วนะเป็นปั้นองค์ปู่5นิ้วนี่แหละที่ผมเปิดอ่ะ สามารถไปดูกันได้นะครับผมขอแจ้ง ช่องทางการติดต่อที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้เรามีช่องทางการติดต่อทั้งหมด3หรือ4ทางว่ะประมาณนี้ครับ5ด้วย5ก็คือ Facebook นี้นะครับเพจ Facebook นี้ครับบูชศิลป์งานปั้นพ่อแก่ เพจนี้นะครับ เป็นเพจหลักเป็นช่องทางการติดต่อหลักนะครับแล้วก็ LINE ช่างแบงค์บูชศิลป์นะครับผมก็ อยู่ในเบอร์โทรตามหน้าโพสเลยครับเราจะลงไว้สามารถใช้เบอร์โทร add ได้เลยหรือว่า ID จะเป็น Mark 7571อีกหนึ่งช่องทางคือ YouTube ชื่อช่อง Channel ว่าบูชศิลป์ Channel นะครับสามารถไปกดติดตามไปดูกันได้นะครับลงไว้หลายคลิปอยู่ แล้วก็เพิ่มช่องทางใหม่มาอีกเพิ่งลงไปก็คือ IG หรือ Instagram นะครับผมเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันสามารถไปติดตามนะครับชื่อ IG ว่าบูชศิลป์ BUCHASSIL บูชศิลป์เลยครับผมตรงตัว แล้วก็จริงๆก็มี TikTok นะครับ เพิ่งทำมา TikTok แต่ว่า ส่วนตัวผมยังเล่น TikTok ไม่เป็น เราก็มีประกันนะครับ เรารับเคลมหมดเลยนะ ทุกกรณี ถ้าส่งไปแล้วแบบ เปิดกล่องมานะครับผม เปิดกล่องที่เรารับปุ๊บ มีแขนหักขาหักหรืออะไรหักอะครับผม ให้ถ่ายรูปมาแล้วก็เก็บใบเสร็จที่เราแนบไว้ให้ในกล่องอะฮะ ส่งมาในข้อความเลยนะครับ แจ้งเคลมได้เลย เรารับเคลม ส่งกลับมาฟรีครับ เราทำมาให้ฟรีหมดเลย แล้วเราจะส่งกลับไปให้ด้วยโอเควันนี้ก็10องค์พอดี ขอให้ทุกท่านรวยด้วยนะ ขอให้ทุกท่านที่บูชาปู่ รวยด้วยนะครับ หรือให้พ้นวิกฤตช่วงนี้ไปนะอ่ะ สุดท้ายละ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับผม เดี๋ยวผมจะลงละ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพจเราที่ชมไลฟ์นี้ ตั้งแต่ต้นจนจบ หรือเพิ่งมาชมก็แล้วแต่นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณที่สั่งงาน ติดตามเพจเรา มีอะไรให้เราต้องการพัฒนาขึ้น ทางเพจหรืออะไรก็ตามแต่บอกเราได้เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับผม มีอะไรทักเข้ามาในเพจได้เลยนะ สอบถามได้ทุกเรื่องนะครับผม ลาแล้วครับผม ขอบคุณครับ สาธุบูชะศิลป์ครับ ไปละ